รางวัลศิลปินหญิงยอดเยี่ยมสุดซี้ดประจำปี มีผู้เข้าชิงรางวัลดังต่อไปนี้ค่ะ ปาล์มมี่อีฟปานเจริญ สังกัด GMM Grammy ค่ะ
ขอบคุณนะคะ สิ่งที่มี่อยากขอบคุณมากที่สุดก็คือแฟนเพลงนะคะที่อยู่รอมี่ทำอัลบั้มนี้จนสำเร็จค่ะขอบคุณซีดนะคะที่ให้รางวัลนั้นเป็นเกียรตินี้กับมี่แล้วก็ ขอบคุณศิลปินหลายๆท่านที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้มี่อยากทำงานอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณมากค่ะ รู้สึกดีใจค่ะรู้สึกเป็นเกียรติรู้สึกมีกำลังใจรู้สึกมีค่ารู้สึกดีรู้สึกคุ้มค่ากับเวลาทั้งหลายที่มี่ได้ทุ่มเทกับการทำอัลบั้มนี้ค่ะก็ขอบคุณซีดมากค่ะเป็นรางวัลที่เป็นเกียรติให้กับมี่แล้วก็การทำงานของมี่ขอบคุณสำหรับกำลังใจในครั้งนี้ขอบคุณประชาชนทุกคนนะคะที่ร่วมกันโหวตให้กับมี่ขอบคุณค่ะ
บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที
ขอเรียนเชิญผู้ประกาศรางวัล